สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งอ่าในคลิปนี้ทิพจะเอาพิธีเขาเอิ้นว่าพิธีกรรมหรือเขาเอิ้นว่าหยังเนาะคือเมื่อก่อนน่ะทิพจะเป็นคนที่มีปมเรื่องพ่อเนาะก็เลยแบบเอ่อบ่เคยแก้ปมนั้นจักเทื่อเนาะจนมาฮอดตอนที่แต่พ่อเสียตั้งแต่สองพันสิบสี่เนาะแล้วก็ตอนนี้แม่นสองพันยี่สิบแล้วก็ทิพแบบมีปมเรื่องพ่อมาตลอดจนมาฮอดสองพันยี่สิบซึ่งที่เฮ็ดให้ทิพแบบรู้สึกดีแล้วก็หายจากปมนั้นเนาะเพราะว่าไปเฮ็ดอ่าพิธีทางศาสนาเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์เนาะท่านผู้ชมฉะนั้นเราจะมาเบิ่งในคลิปนี้ว่าทิพไปเฮ็ดหยังมา
สัพพะโลสุขาปตายที่ทนังปต
เริ่มจากสองพันเก้าเนาะที่ทิพเข้าไปเรียนในเมืองแล้วก็จนเรียนจบก็ประมาณห้าปีเนาะซึ่งช่วงในระยะห้าปีนั้นก็กลับบ้านตลอดแต่ว่าหลังจากแบบอ่าเรียนจบแล้วแล้วทิพบ่ได้กลับเพราะว่ามันยากเวียกเนาะขอลาพักบ่ได้ทิพก็เลยบ่ได้กลับซึ่งตอนนั้นก็ถูกรถตำหลายเทื่อเนาะถูกตำกับแม่ก็เทื่อหนึ่งทิพถูกรถตำอีกก็เทื่อหนึ่งเป็นสองเทื่อก็เลยแบบพ่ออยากให้มาเสียเคราะห์อยู่บ้านเนาะสมัยเพิ่นยังอยู่แล้วก็ทิพหั้นยุ่งเวียกหลายแล้วก็บ่ได้กลับเนาะว่าหั้นๆนี่ๆแล้วมันก็เลยบ่ได้กลับซึ่งต่อมาแล้วพ่อก็ป่วยอีกอ่าสองมื้อแล้วก็เสียเลยซึ่งเฮ็ดให้แบบทิพบ่ได้เห็นกับพ่อเลยเนาะในในตอนนั้นหั้นนะซึ่งก็เลยแบบเป็นปมในใจตลอดมาเพราะว่าบ่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอั่นก่อนเพิ่นสิเสียหั้นนะแล้วเพิ่นก็จะไปเว้าแต่ละบ่อนเนาะว่าอั่นอ่าอยากอั่นถ้าทิพกลับบ้านอิหยังหั้นนะซึ่งบ่เคยรู้เลยเนาะแล้วก็จนจนจนเพิ่นเสียเนาะคนจั่งมาเว้าอิหยังให้ฟังเนาะซึ่งทิพก็รู้สึกผิดเพราะว่าสมัยเรียนน่ะกลับตลอดมีเวลาว่างแล้วมันจะกลับเลยแต่ว่าตอนช่วงสมัยเรียนนี่แบบเอ้ยช่วงสมัยเฮ็ดเวียกนี่ขอลาพักอิหยังก็บ่ได้เนาะก็เลยก็เลยบ่ได้พักแล้วก็บวกกับบ่มีเงินแหน่เนาะตอนนั้นเพราะว่าเฮ็ดเวียกใหม่ทิพบ่ได้ขอเงินพ่อแม่หลังจากที่แบบทิพได้เวียกก่อนสิเรียนจบหั้นอ่าหากบ่ได้มีเงิน <laughs> พอได้ใช้ได้จ่ายแต่ว่าบ่บ่มีเงินเก็บบ่บ่ได้พอใช้ซ้ำเนาะท่านผู้ชมก็เลยก็เลยหั้นๆหนีๆแล้วก็บ่ได้กลับจนพ่อเสียก็เลยแบบเป็นปมเป็นปมในใจจนฮอดจนฮอดโอ้ตั้งแต่สองพันสิบสี่เนาะเพิ่นเสียเดี๋ยวนี้สองพันยี่สิบก็เป็นปมมาตลอดตอนนั้นที่เป็นโรคซึมเศร้าประมาณปีหนึ่งเนาะแล้วก็ทุกๆวันศีลหรือว่าทุกๆวันพระน่ะจิจะแบบไห้บ่รู้เป็นหยังแต่ว่าน้ำตามันจะไหลออกเองทุกเทื่อเลยเป็นเป็นหลายวันพระเลยเนาะช่วงนั้นแล้วก็แก้บ่หายแต่ว่าครอบครัวบ่ได้รู้เนาะเพราะว่าทิพบ่ได้เล่าให้ฟังอ่าแต่ก่อนบ่รู้เดี๋ยวนี้รู้แล้วอั่นเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเขาบ่รู้แล้วก็ก็เป็นแบบนั้นมาตลอดเนาะซึ่งก็เป็นเป็น เอ่อหากบ่ได้เป็นโรคซึมเศร้าแล้วหลังเพราะว่าทิพย์เฮ็ดเวียกหนักขึ้นแล้วก็เลยบ่ได้คิดอิหยังหลายหั้นนะแต่ว่าหากก็เป็นปมในใจอยู่แล้วก็จนเพราะว่าที่รู้สึกเป็นหยังจึงเป็นปมเพราะว่ารู้สึกแบบพ่ออยากเห็นหน้าตอนสิเสียแต่ว่าบ่ได้เห็นเนาะแล้วก็บวกกับแบบอ่าแบบสิสิว่าจั่งใดคือคือจั่งว่าเฮ็ดให้พ่อผิดหวังอิหยังหั้นนะก็เลยก็เลยก็เลยคิดตัวนั้นมาตลอดเนาะจนแบบอ่าก็ไปทำบุญไปหยังให้อยู่แต่ว่ามันหักก็คิดบ่แล้วเนาะท่านผู้ชมแล้วก็จนมาฮอดสองพันยี่สิบนี่แหละที่อ่ามีเทื่อหนึ่งเนาะสองพันสิบแปดละทิพย์เคยออกเวียกอ่าแล้วทิพย์หั้นหลังจากออกเวียกทิพย์ก็ไปอยู่วัดปฏิบัติธรรมหกมื้อเนาะตอนนั้นก็ถือศีลแต่ว่าหากบ่ได้บวชเป็นแม่ชีเนาะอันมีแต่ถือศีลขาดการติดต่อภายนอกประมาณหกมื้อบ่ใช้อินเทอร์เน็ตเนาะบ่ใช้มือถือบ่ใช้อินเทอร์เน็ตตอนนั้นเดินจงกรมแล้วก็ปฏิบัติศีลตามเวลาที่กำหนดทั้งหกมื้อแล้วก็อันนั้นแล้วก็จากนั้นก็เฮ็ดเวียกอีกเอ่ออ่าแล้วก็จนฮอดสองพันยี่สิบนี่แหละที่ที่ทิพย์ได้กลับบ้านแล้วก็บวกกับช่วงโควิดที่พี่ชายแล้วก็ครอบครัวทุกคนมามาอยู่บ้านก็เลยแบบเอ๊ะอยากไปเฮ็ดส่งข้าวให้พ่อเพราะว่าคืออยู่พี้หั้นเพิ่นจะแบบว่าถ้าแบบผู้ใดญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วอยากจะพูดคุยหรือว่าอยากอ่าสื่อสารนำหั้นนะเพิ่นจะอ่าเฮ็ดพาข้าวไปหาคล้ายๆเป็นร่างทรงเนาะอยู่ไทยอาจจะเอิ้นว่าร่างทรงแล้วก็อั่นอยู่พี้หั้นก็คือกันก็ไปหาคนที่เพิ่นรับเฮ็ดอันนี้เนาะซึ่งอยู่บ้านบ้านอื่นและทิพย์กับครอบครัวก็ได้ไปเฮ็ดไปเฮ็ดส่งข้าวให้พ่อเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นเสียหั้นบ่เคยได้เฮ็ดจักเทื่อเพราะว่าแม่บ่อยากให้เฮ็ดเพราะว่าแม่แบบว่าเพิ่นเสียไปแล้วแล้วก็บ่อยากให้รบกวนอิหยังเพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดบวกกับบ่ได้กลับบ้านมาพร้อมกันทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตาแบบปีนี้เนาะก็เลยแบบในสองพันยี่สิบนี่ก็ก็เลยได้ไปเฮ็ดเนาะท่านผู้ชมไปไปเฮ็ดอันน่ะส่งข้าวให้พ่อซึ่งก็เอาไปให้หมอแล้วหมอก็จะเชิญวิญญาณพ่อมาเข้าร่างอิหยังหั้นนะซึ่งก็อันนี้ก็เป็นความเชื่ออ่าด้านบุคคลเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าคลิปนี้หั้นทิพย์ก็ถ่ายตั้งแต่น่าจะแม่นช่วงเดือนสามเลยแหละช่วงเดือนสามหรือเดือนสี่เนาะตอนนั้นก็โดนเลยแหละซึ่งบ่ทันได้ตัดลงจักเทื่อก็เลยว่าจะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งในคลิปนี้ซึ่งอ่าหมอที่ที่ไปหรือว่าที่ไปมาก็คือเป็นอ่าหมอที่อายุหลายแล้วแล้วก็เพิ่นก็มีประสบการณ์มากกว่ายี่สิบสามปีแล้วเนาะในการเฮ็ดร่างทรงแบบนี้ซึ่งฉะนั้นเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยมาแล้วท่านผู้ชม อันนี้เป็นบ้านผู้ไทย
แล้วร้านที่ไทย
อันนี้เฮ็ดพี่เลอ
อันนี้คนหู้
คนฮู้สิตำฮู้
อืม
เสื้อดำ
บอสตามชินเม่
เออสินมี อันนี้ก็สินมีได้เนาะแม่นบ่
เออชินเม่ชินมีไพ่ถุงนี้
สินมีแบบ คนละ คนละอย่างอันนี้ สิตำฮูกทุกคน อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
อันนี้นะถัง
เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าหยัง
คือมัน ถังคือมัน
เออทางเครือเครือมันเนาะ
อืม
เครือก็คือเครือ
เอาเจ็บอะไร ว่าผู้ไทยนะสิว่าผู้ไทยผัง
เออ เพน เอฟ ซี ยังให้ว่าผู้ไทยสุดเนาะ
นะ
อันนี้ ผู้สาวผู้ไทยเนาะทุกคน
อืม
แต่งงานมืดแล้วบ่ ยัง
ได้ผู้ได้ยังโสดเลย
ผู้นี้ยังโสดเออ เจ้าเจ้าเด็กบ่โสดบ่
บ่ไม่โสดค่ะ
มีโสดแล้วแต่โสดอยู่ โสดก็มีโสดอีก
โสดโสด เขาสิเชื่ออยู่บ่คนโสดกับโสดว่ะ
เขาเจ้าเคยเห็นเนาะเจ้าเคยไปเรียนอยู่เมืองชล
ที่เพิ่นยัง คาพิธีเนาะเฮาก็เลยท่าอยู่หลุมเนาะทุกคน บ่เคยนอนอู่ฮักก็สิเคยนอนนี่เวลาที่เฮาไปแล้วก็สิ่งที่เฮาจะเตรียมไปก็คือหนึ่งก็คือจะมีผ้าขาวซึ่งผ้าขาวนี้เฮาก็ใส่อิหยังก็ได้ตามที่เฮาอยากให้อ่าเพิ่นกินหยังเฮาก็ใส่ไปเนาะคือที่ที่เตรียมไปก็จะมีของที่พอมักก็จะเอาไปแล้วก็จะมีอ่ามีน้ำมีหยังคือแบบบางคนที่เพิ่นกินเหล้าก็อาจจะเอาเหล้าไปนำแล้วก็ เอ่อ จะเฮ็ดอ่าบ้างเนาะอยู่ลาวนี่เขาเอิ้นว่าบ้างก็จะเอาเอาเงินใส่บ้างเฮ็ดเป็นผ้าขาวในผ้าขาวจะมีบ้างบ้างก็คือเงินเป็นทูบที่เป็นอันน่ะเป็นเอาใบตองมาเฮ็ดแล้วก็ใส่เงินเนาะท่านผู้ชม แล้วก็ ก็จะมีข้าวเนาะจะมีข้าว หลังจากนั้นหลังจากที่แบบเราแต่งผ้าขาวอิหยังเรียบร้อยแล้วก็จะมีแบบ อ่าหมอก็จะเฮ็ดพิธีเนาะซึ่งเพิ่นก็จะแบบอ่าคล้ายๆคือบูชาเนาะบูบูชาหรือว่าเอิ้นว่าเอิ้นเอิ้นไหว้ไหว้ เอ่อไหว้อิหยังก็บ่รู้เนาะเพิ่นจะเอิ้นว่าไหว้ติเบาะแล้วก็ แล้วก็จะเฮ็ดพิธีอิหยัง อันเป็นภาษาที่เพิ่นท่องหั้นเนาะแล้วแล้วก็เพิ่นจะเอิ้นเอิ้นอ่าวิญญาณเนาะมามาเข้าร่างแล้วก็ให้กินข้าวกินน้ำเนาะ ซึ่ง แล้วก็ตอนนั้นเราก็จะถามไถ่อิหยังหั้นนะ
เออ
บ่บ่อันนั้นเรา
แล้วพระเข้ามาหาพระเวสสู่ชื่อเพิ่นแนวใด
ชื่อน้อยชื่อบุญน้อยน้อย
ฮะ น้อย เอาเด้อพระองค์น้อยผู้ว่าลมหายใจไปไปคนทางยากไปคนตำและลูกเต้าเนี่ยแหละขึ้นฮอดขึ้นถึงขึ้นบ่นำคำบ่อิ่มเด้อ แล้วมาเอ็ดพระเข้าพระน้ำเด้อมาส่งข้าวส่งน้ำส่งเงินส่งคำแล้วมาเอ็ดต้นนับเด้อเอ็ดพระเข้าทิพย์เพื่อฮอดเธอถึงเจ้าเธอมาหับจับเอาเด้อกะโลจะเตเตตมังกะโล สัพพโลสุขาปตายราเตนังปะลักขะคาตุนังคโลชโตอเตชมังกะเลสกะพุเต เอตวะคะเลญะคาเตนังกะโลชโตอเตโตนังกะเลสกสัพพเลสกะนิเตตมังคะเลสกะพุตายเตตมังคะเลชโต โอตาลาคุจะพลาเจนะเตตนังพลาสุขาตุเตสัพพโลสุกานิเตตมังกะ หมายคักวักให้คิวเด้อบ่ได้มักรับแลแม่อ่อยบ่เฮินเบิ่งดู
เอาแกงหน่อไม้มาเลย
สัพปนิตุตะเทชนะกะโลภะโตเตชะตะอุจามเต
บวงบ่ บวงน้ำ
ไอ้มาลูกเข้า
กินแล้ว
อายับมาชูจังว่านั่งไก่แท้
เอาเลย
กินแล้วได้
กินนี่ยัง
หน่อไม้แล้วเว้ยมักแกงหน่อไม้
เออ
ได้กินอยู่บ่
เออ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 
แซ่บอยู่บ่
เฮ้ยไม่เอา
หาพี่ช้าง กินอยู่บ่
เออ
กินอยู่บ่
นั่นมาเบิ่งแล้วก็สู่
ยับมา
อยู่ไก่อ้าง ยาหยัง บ่เป็น
บ่เห็นกันเดินเลยเด้ซะ
ฮะ
ย่านนะบ่เห็นดนละ
เออ ไอ้แม่ลูกเขา
ฮู้บ่ผู้ใดอันนี้ค่ะ
เอ อนางเข้ามา
นางก็มา มาไกลๆเลย
เออ
จืออยู่บ่ จือบ่
เออไปน้ำก่อน
น้ำเด้ น้ำ
เดี๋ยวชอบ
บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากหยัง
สบายดีอยู่บ่
เออ ได้หมดอันใดก็ ชูบ่ได้เอามาบ่ชู
เอาอันใด
ว่าจะกินแก้มแล้ว
เด้ กินแกม แก้มก็เด้นี่ปิ้งไก่นี่เด้แก้มค่ะนี่เด้นี่แก้มนี่นี่
เออ ไหน เออบ่เห็น
จะแม่นตาบ่ดี ซึ่งอีพ่อหันเพิ่นเป็นคนมักกินเหล้าเนาะมักดื่มเหล้าซึ่งเอ่อ ซึ่งเห็นเพิ่นถามหาน่ะทิพย์ก็ เชื่อเลยว่าอัน อ่าต้องแม่นพ่อเนาะเพราะว่าหมอหมอบ่รู้จักพ่อแน่นอนเนาะซึ่ง พ่อจะดื่มเหล้าเป็นประจำเลยแล้วก็เห็นเพิ่นถามหาเหล้าซี้นะ <laughs> เหล้าขาวเนาะเพิ่นมักดื่ม
อ้าวใครก็บ่ได้
ใครเบิ่งเบิ่งใครก็ให้พ่อก่อน
เออเอา
จือบ่นี่ไผอันนี้
หยัง
เอ้า
อ่ะ
รับมาใกล้ๆพี่มากันนะ
เออ
เออนี่เด้แนวแก้มก็ได้
เออมา
กับไผ่เขาบ่มี มักบ่นี่ค่ะ
ไม่ได้กินหลายมื้อแล้ว
เอา
ไปอยู่พุ่นก็ยังกินอยู่
อย่าว่าเศร้าเลย
บ่แล้ว แก้มนิดนึงนะ
ยังอยากแก้มอยู่ ก็เรียกว่าเศร้ากินแล้วยังกินอยู่เนาะ เอาพี่พี่ เดี๋ยวว่าเศร้ากินแล้วซั่นดอก หลังจากนั้นกะทิพย์และก็ครอบครัวก็พากันถามแม่หมอเนาะส่วนหลายก็สิเป็นทิพย์ถามหลายกว่าเพราะว่าทิพย์รู้สึกแบบตัวเองมีปนปมในใจที่มาหาพ่อบ่ได้ก่อนเพิ่นสิเสียก็เลยคิดว่าเฮ็ดผิดต่อพ่อก็เลยอยากรู้เนาะว่าพ่อให้อภัยทิพย์แล้วบ่ก็เลยถามหลายเป็นพิเศษ เพราะว่าตอนพ่อตายใหม่ๆพี่ชายจะเว้าใส่ทิพย์เสมอว่าทิพย์สิบาปเพราะว่าเฮ็ดให้พ่อเสียใจหรือว่าเฮ็ดให้พ่อเป็นห่วงก่อนที่เพิ่นสิเสียชีวิตทิพย์ก็เลยคิดในใจมาตลอด ซึ่งอ่ามันก็คือตามที่ทิพย์ไปก็ ก็ ถูกแหน่บ่ถูกแหน่อันที่เพิ่นเว้ามาเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เรื่องนี้ก็บ่บ่ได้ลบหลู่เนาะอาจจะบางคนก็อาจจะแบบถูกเป๊ะๆเป๊ะๆเป็นส่วนหลายบางคนก็อาจจะบ่ถูกจั่งซี้มันก็แล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่มื้อนำเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าหากก็เป็นทางเชื่ออีกทางหนึ่งที่อ่า อ่าเฮ็ดให้คนเนาะเฮ็ดให้คนที่สูญเสียญาติพี่น้องมีกำลังใจหรือว่าหายหายข้อข้องใจอิหยังหั้นนะซึ่งคืออยู่ทางบ้านทิพย์ทางหลังนี่เพิ่นก็ตอนนั้นลูกชายเพิ่นเสียชีวิตอยู่ในเมืองเนาะอ่าถูกรถตำอิหยังแล้วก็เลยเพิ่นก็ไปเฮ็ดนำหมอผู้นี้แหละและเพิ่นก็ได้คำตอบอ่าที่แบบค่อนข้างชัดเจนเนาะเพิ่นแบบว่าอ่าเวลาคนเวลาที่วิญญาณมาเข้าร่างหั้นเพิ่นจะเอิ้นชื่อของคนที่มาถูกเป๊ะๆทั้งๆที่หมอหั้นบ่รู้จักกับคนที่มามาก่อนเนาะแล้วก็เลยแบบมันก็แล้วแต่คนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะพี่น้องเป็นจั่งใดท่านผู้ชมคลิปนี้ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ถึงก็ยังมีหลายท้องถิ่นที่เฮ็ดแบบนี้คือกันเนาะเป็นมีหลายบ้านแต่ว่าหากกะอ่าบ่หลายปานใด <laughs> บ่หลายปานใดเนาะซึ่งก็คืออั่นเรื่องพ่อทิพย์นี่ก็ถูกแหน่บ่ถูกแหน่เนาะก็ก็แต่ว่าเฮ็ดให้สบายใจขึ้นเมื่อได้ไปเฮ็ดแบบนี้ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะเครียดหั้นเครียดนี่ตลอดแต่ว่ามื้อไปมื้อก่อนที่ที่ไปเฮ็ดพิธีก็คือถามเพิ่นเนาะพ่อบ่ได้เครียดบ่ได้อิหยังให้ที่เพิ่นย้านพ่อเครียดแบบบ่ได้กลับมาเนาะเพราะว่าพ่อจะเป็นห่วงหลายช่วงที่เพิ่นจะเสียจะเป็นห่วงแต่ทิพย์คนเดียวเนาะเพราะว่าคนอื่นเพิ่นเพิ่นบ่เอ่อทุกคนบ่ได้เฮ็ดให้ห่วงนะแต่ว่าที่เพิ่นเคยเกิดอุบัติเหตุอิหยังแล้วเพิ่นก็เลยห่วงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการช่วยเหลือขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้เนาะท่านผู้ชมซึ่งก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย